กระทิงแดงเนี่ยใครเป็นเจ้าของกันแน่ ระหว่างคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติ กระทิงแดงเกิดขึ้นครั้งแรกโดยคุณเฉลียวอยู่วิทยาเนาะแล้วก็สร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศเลย 10 ปีให้หลังเนี่ยก็มีนักธุรกิจชาวออสเตรียที่ชื่อคุณดีทริชเนาะเขามาเที่ยวที่เมืองไทยแล้วเกิดอาการ jet lag หรือว่าเกิดอาการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวจากการเดินทางนั่นแหละแล้วพอได้ดื่มเครื่องดื่มกระทิงแดงไปเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นเขาก็เลยติดต่อกับทางคุณเฉลียวเพื่อนำไปทำธุรกิจในภาคพื้นยุโรปเนาะจะใช้แบรนด์ว่ากระทิงแดงอะไรเงี้ยคนยุโรปคงไม่เข้าใจเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นคำว่า Red Bull นั่นเอง และทางคุณเฉลียวเนี่ยก็มองว่าถ้ายังอยู่แต่ในเมืองไทยเนี่ยน่าจะไม่ส่งผลดีต่อแบรนด์กระทิงแดงเช่นกันเนาะก็เลยตกลงปรงใจที่จะไปทำธุรกิจที่ภาคพื้นยุโรป โดยจะมีการถือหุ้นกันกับคุณดีทริชเนี่ยคนละ 49%อีก 2%เนี่ยจะให้ทางคุณเฉลิมอยู่วิทยาเป็นผู้ถือหุ้นเนาะภายหลังคุณเฉลียวอยู่วิทยาได้เสียชีวิตลง ซึ่งปัจจุบันนี้ผู้ที่ดูแลบริหารเครื่องดื่มกระทิงแดงในประเทศไทยก็คือคุณสลาวุธอยู่วิทยานั่นเอง